Oasislive 2025 PART4 Live Forever มุมคิดที่แตกต่างจาก Nirvana Live Forever ที่ส่งให้ Oasis Go to the Moon นั้น มีจุดเชื่อมโยงกับวง Nirvana แล้วโนล กัลลาเกอร์แต่งเพลงนี้เพราะอะไรกันนะ ผมโคตรชอบเคิร์ท โคเบนเลยนะ แต่ผมทนไม่ได้ถ้าต้องอยู่ใกล้ใครที่พูดว่า I hate myself
โนบอกเล่าถึงที่มาเพลง Live Forever เพลงที่ส่ง Oasis กลายเป็นร็อกสตาร์โดยระบุว่าผมแต่งเพลงนี้ช่วงที่ Nirvana กำลังโด่งดัง ผมโคตรชอบเคิร์ท โคเบนเลยนะ แต่พอผมได้ยินเพลง I Hate Myself ผมกลับคิดว่าเด็กๆ ไม่ควรได้ยินอะไรแบบนั้น มันไร้สาระมากๆ เพราะคนเราไม่มีวันรู้หรอกว่าวันนั้นๆ ของเราจะจบลงแบบไหน
ตอนนั้นพวกเรายากจนแทบไม่มีอะไร แต่ผมรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตเรามันดีจริง ๆ โนแต่งเพลง Live Forever ตอนเป็นช่างก่อสร้างระหว่างปี 1991 93 และ Live Forever ทำให้ Oasis ได้เซ็นสัญญากับ Creation Records ไม่เท่านั้น Live Forever ยังติดชาร์ตเพลงฮิตทั้งสหรัฐและอังกฤษ แถมได้ทั้งเงินและกล่อง และเพราะแบบนี้เราจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ฉะนั้นเราไปร้องเพลงนี้กันอีกครั้งดีไหม